เจ๊ผัดแป้งอะไรเบ้าตาอย่างนั้นนะเจ๊ นั่นพ่อมาแล้ว
โอ้มีน้ำมีเครื่องดื่มอะไร จำเลย
เดี๋ยวเจ๊ให้เขาเล่นในนั้นก่อนไปพี่ถัง
กินอะไรนะกาแฟเครื่องดื่มอะไรอ่ะ
เขาจะลงมาไหมเอากาแฟมาให้เขาก่อน ใส่เบ้าใส่เบ้า นี่เขาพูดค่ะเตรียมจะเกี่ยวแล้ว ใกล้ละ
อยากจะติดล้อมาหน้ายาวออก ถึงแต่งก็กระบะก็ ขับกันไปสองคนน่ะ
ได้อยู่ แล้วแต่ รถอะไรก็ได้ รถเราเอง
สิบล้อเดี๋ยวพ่อกันนั้นไปลงนู่น
อ๋ออดุลมาปะ
มัน ไม่มา
พอ10 ล้อไปลองงั้นหนูก็เอาอีแตนกับกระบะไป
เอาขนไงวะเนี่ย หมดไปแล้วน่ะ
หมดมั้ง
8 ตัน
แล้วถึงบ้านน่ะ
ประมาณ8 ตัน
คงไม่เกินไล่เกินหนามั้ง ลองดุนดูดิเจ๊ ไปขายข้าวโพดหนูป่ะ
ไป
แน่
ไป
ถ้าเอากระบะอีแตนไปก็ พี่ถังก็ไปด้วยเนาะ ถ้า10 ล้อพอจะไปอีกไร่นึง เอ๊ะปู่ไม่รู้ไงนะปู่ไม่มารุ่นเขาน่ะ
หมูไม่มาเก็บร่วงได้เมื่อ
เดี๋ยวมาก็เก็บอีก
คนเก่งไม่หนูว่าปู่ไปไหนเนี่ยน่ะ
ต้องไม่รู้
ไม่รู้เลย
ป่วยก็ไม่รู้
ถ้าเริ่มมาอยากดูจังเลยเนี่ย
ขาไม่ดีป่ะ โทรเลยพ่อ
มาดูที่เนี่ยไอ้บอยทำไงไว้เนี่ย
เอ้ยอันนี้หนูอันนั้นแล้วซ่อม
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะมาอวดลูกชายก็
แถวมันไม่ตรงอ่ะ
ไปแล้ว
แถว
อันนี้จะเป็น
คดๆเคี้ยวๆนะนี่ผลหยอดเหมาเช้า
อันนี้เขาข้าวโพดซ่อมด้วย อันนี้เราซ่อมเพิ่มนะคะ อันนี้มันขึ้นไม่ค่อยดีเราก็เลย มาซ่อมแบบว่าใส่เปเอาน้ำหยอดนะคะแค่ก็มาซ่อมด้วยนะคะ อันนี้เราถือว่า ซ่อมเต็มที่เหมือนกันนะคะเอาให้เต็มพื้นที่ไปเลยไหนๆเรา เหนื่อยแล้ว นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็ ถ้าเป็นแปลงที่แบบว่าเป็นของทางบ้านแคทเอง ก็ จะมี